กำลังเร่ง ปฏิกิริยาให้เกิดนายกพระราชทาน นะครับ ตอนนี้คนกำลังเบื่อหน่ายนักการเมือง เบื่อหน่ายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ทุกคนเห็นด้วยเห็นด้วยไปจะโนโหวตกันอย่างเดียวเนี่ย นะถ้าใครจะโนโหวตอย่าโนโหวตให้เสียเวลา นะครับ ร่วมกันถวายฎีกา นะครับขอนายกพระราชทานจะได้ผลมากกว่านะครับไอ้พฤติกรรมการกระทำของนักการเมืองเนี่ย เป็นสิ่งที่เราเห็นทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็ถวายฎีกาต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่ง ไม่ต้องถวายคืนพระราชอำนาจเพราะรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เขียนพระราชอำนาจของพระเจ้าอยู่หัวอยู่ในรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับ พรรคส้ม นะฮะที่ปรากฏว่าถูก เจ้าที่ปปส.ตำรวจบุกเข้าทำการจับกุมตามหมายจับของศาล
ขออนุญาตถามครับพี่ครับ ที่ได้เงินเป็นรายเดือนจริงไหมครับพี่
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
พี่ครับมันมีมูลค่ามากเป็นหลักหมื่นล้านจริงๆเหรอครับพี่
ไม่จริงครับ
เงินที่พี่ได้เกี่ยวข้องกับ
เงินตรงนี้มันมาจากไหนบ้างพี่
ไม่ไม่รู้เรื่องจริงๆ
แล้วบริษัททั้งสี่บริษัทนั้นที่รู้เรื่องอยู่เป็นกรรมการเลยเกี่ยวข้องอะไรไหมครับ
มีบริษัทเดียวครับ
พี่ใครอยากจะบอกพรรคประชาชนหรือว่า ประชาชนไหมคะ
ต้องต้องขอโทษพรรคด้วยครับเรื่องนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับ
ค่ะ
แบบนี้ถือว่าผิดนโยบายพรรคไหมเขาก็บอกว่ามีส้มไม่มีเทา
ครับ
มีมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีการฟอกเงินนะคะ
ไม่ไม่ทราบเลยครับ
เราทำมานานแล้วหรือยังนะคะ
ตั้งแต่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปี หกแปด ที่ผ่านมานะครับ และขยายผลแต่ละคดีแต่ละคดีเงินไปไหนเนี่ย ก็ปรากฏว่า มีบริษัทเนี่ยที่ชื่อบริษัท ที เจ พี นะฮะ ของผู้ต้องหา ที่ที่เรามาค้นในวันนี้ครับเปิดเป็นบริษัททั้งหมดสี่บริษัทที่มีการใช้ กรรมการบริษัทไขว้กันไปไขว้กันมานะครับก็ ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดกับทีมงานเนี่ย ก็กำหนดวันปิดล้อมมาส่วนหนึ่งคือวันนี้ทั้งหมด ยี่สิบสอง จุด ส่วนหนึ่งประมาณล้านกว่าบาทอาวุธปืน นะครับ จะถูกต้องหรือไม่เดี๋ยวตรวจสอบไปอีกทีแล้วก็ บริษัทแล้วก็ผู้ต้องหาที่ที่ที่จับกุมตามหมายจับได้ที่นี่นะครับ สองสองคน
ผมในฐานะของรองหัวหน้าพรรค ผมอยากจะขอโทษพี่น้องประชาชนทุกคน ขอโทษไปยัง supporter สมาชิกพรรคทุกๆคนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ ผมคิดว่ามันก็เป็นเหตุการณ์ที่ ต้องยอมรับว่ามันคงเป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับสำหรับพรรคประชาชน เราเองที่ผ่านมานะครับ เราพยายามที่จะเปิดกว้างให้ ทุกๆคนนะครับสามารถที่จะเสนอตัวเองเป็น ผู้สมัครสสของพรรคได้ เราพยายามที่จะดีไซน์ระบบคัดกรองไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมผ่านลายนิ้วมือ ไปจนถึงการตรวจสอบเครดิตบูโรนะครับ แต่แม้ว่าเราจะมีการคัดกรองที่เข้มข้นมากขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านๆมาเนี่ย แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็ยังมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ซึ่งผมเองในฐานะที่เป็นรองหัวหน้าพรรค ต้องขอโทษพี่น้องประชาชนทุกๆคนจริงๆนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ละเอียดก็ทางคุณพิจารณ์นะครับได้แถลงไปแล้วบางส่วนนะครับแต่ผมอยากจะยืนยันว่าในส่วนของพรรคประชาชนเองเนี่ยนะครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับที่เราพอตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเราพบเห็นนะครับการกระทำความผิดที่ถึงแม้ในทางกฎหมายจะยังไม่เป็นที่สิ้นสุดนะครับเราดำเนินการเลยเลยทันทีนะเพราะเรายึดมั่นในหลักที่ว่าผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองมาตรฐานต้องสูงกว่ามาตรฐานทางกฎหมายนะครับ คนที่เป็นนักการเมืองต้องมีความรับผิดรับชอบต่อประชาชนมากกว่าการรับผิดรับชอบโดยอ้างเรื่องของกระบวนการกฎหมายยังไม่เป็นที่สิ้นสุดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็สิ่งที่คุณพิจารณ์ได้แถลงไปเมื่อเช้านะครับผมเองก็ต้องแสดงความเสียใจแล้วก็ต้องกล่าวคำขอโทษนะครับกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนอีกหนึ่งครั้งแต่ก็ยืนยันว่าพวกเราเองทำทุกอย่างอย่างเต็มที่พัฒนากระบวนการในการคัดสรรผู้สมัครดีขึ้นทุกครั้งนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเหตุสุดวิสัยในแง่ที่ว่าหมายจับออกวันที่สิบเจ็ดนะครับและมีการดำเนินการจับกุมเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราได้มีการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมแล้วซึ่งตรวจสอบก่อนวันที่สิบเจ็ดทำให้เราไม่พบประวัติในระบบนะครับ
แปดกุมภาพันธ์นี้เป็นวันตัดสินชี้ชะตาอนาคตประเทศนะครับ เพราะเป็นครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปีที่เสียงของทุกคนนอกจากกาเบอร์ สิบเอ็ด ได้สสแบงค์แล้วนะครับ ยังได้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีได้พรรคประชาชนบริหารประเทศแน่นอน เพราะไม่มีเสียงสวมาร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีอีกต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงของทุกๆท่านทุกคะแนนเสียงได้ทั้งสสได้ทั้งนายก ใครอยากได้รัฐบาลประชาชนที่ทำให้ประเทศไทยไม่มีสีเทา คนไทยเท่าเทียมกัน ประเทศไทยเท่าทันโลก กาพรรคประชาชนทั้งสองใบครับ
ประชาสัมพันธ์นะครับ ที่เรารู้ว่า พรรคภูมิใจไทยกำลังจะกินบ้านกินเมืองแล้ว
เอาแล้วเว้ยไปอ้างภูมิใจไทยแล้วเว้ย
ไม่เป็นไรครับ ไม่
ไล่หนีครับพรรคประชาชนโดนไล่หนีจากตลาดนะครับ
ไม่เป็นไร ขอให้พี่น้องเนี่ยได้ตัดไปตามกระบวนการ ตามประชาธิปไตยนะครับ ถ้าหากว่า บ้านเมืองเราถูกเงินเขา
เออพรรคประชาชนโดนไล่ออกจากตลาดครับ เขามาหาเสียง
สี่ปีคือ สามพันสองร้อย ล้าน นี่คือภาษีของพวกเราที่จ่ายภาษีน้ำมันภาษี นะครับ ภาษีของพวกเรานะครับครับธันวาคม
ประชาธิปไตยลายคุกคามแต่คนอื่น ปลุกปั่นยุยงเด็กให้แตกแยก จะมาขอบคุณ ไม่เอาสถาบันอยู่เมืองไทยทำไมวะไป คนดับคนดิน
เขาก็ถูก คนมาขอว่าถอนตัวที่เถอะเพราะยังไงคุณก็สู้ห้าสิบล้านไม่ได้หรอก
การกลับมาของพรรคประชาธิปัตย์ในพื้นที่ภาคใต้ปักหมุดไว้อย่างไรบ้างฮะปัก
ภาคใต้สสออกไปที่ได้มาเนี่ยออกไปเกินครึ่งที่ถูกดูดไปจะว่าถูกซื้อหรือดูดไปก็ตามแต่ออกไปเกินครึ่งเพราะนั้นคนรุ่นใหม่ที่จะมาแทนเนี่ยก็ยังมีปัญหาที่ไม่ก็มั่นใจกันอยู่ว่าจะสู้เงินของพรรคการเมืองอื่นได้หรือไม่อย่าลืมว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยออกคุณประชาธิปัตย์ไปเยอะนะครับแล้วก็แต่ละคนก็ผมว่าราคาไม่น้อยเลยเพราะฉะนั้นนี้ก็สิ่งที่ประชาชนต้องตระหนักว่าการเลือกครั้งนี้อย่ายอมให้เขาเอาเงินมาซื้อพวกเราผมขอใช้คำเดิมเมื่อตอนเลือกตั้งที่จังหวัดตรังเมื่อมีเงินเข้าไปเราต้องเปลี่ยนคำขวัญว่าศักดิ์ศรีชาวตรังใครอย่ามุ่งหวังซื้อด้วยเงินตราอันนี้ก็เรียนเพราะว่าขณะนี้ผู้สมัครที่ตรังคนหนึ่งเขาก็ถูกคนมาขอว่าถอนตัวที่เถอะเพราะยังไงคุณก็สู้ห้าสิบล้านไม่ได้หรอกก็ขอให้ถอนตัวเถอะก็
ลงสมัครสสพรรคส้มโดนจับดำเนินคดีฟอกเงินเกี่ยวพันยาเสพติด อืม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูวะกูเลิกนานแล้วอ่ะ มึงจะมาเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะใส่กูทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะก็ช่างมันที่กระสมน้ำหน้ามันก็ไม่อยากทำผิดกฎหมายทำไมล่ะกูเตือนแล้วกูเดินมาก่อนทางเนี้ยกูเตือนแล้วไง
แหลกแล้วแหลกแล้ว
แล้วมึงจะมาเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะใส่กูทำไม แต่เอาจริงๆนะ นักการเมืองคนไหนที่มันทำผิดกฎหมายแล้วมันโดนจับเนี่ยคนนั้นไม่น่ากลัวหรอก สู้ไอ้นักการเมืองที่ทำผิดกฎหมายแล้วไม่โดนจับอันนั้นน่ากลัวกว่าเยอะไอ้ที่ไปตะโกนแหกปากหาเสียงนั้นที่ตัวเองเนี่ยก็มีกลิ่นไม่ค่อยดีเกี่ยวกับสแกมเมอร์บางคนก็เกี่ยวพันกับเว็บพอนอก็ยังหน้าด้านอยู่ในสภาได้เนี่ยไอ้พวกนี้น่ากลัวกว่าเยอะ
กราบบังคมทูลใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ข้าพระพุทธเจ้า นายนพธวัฒน์ รุ่นประพันธ์ ที่อยู่ หนึ่งห้าห้า หมู่สอง ตำบลวังกระโจม อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด ห้า สาม ห้า ข้าพระพุทธเจ้า ขอกราบบังคมทูลถวายฎีกา ขอให้ทรงใช้พระราชอำนาจในการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี พระราชทานและคณะรัฐมนตรีเฉพาะกาลเพื่อการปฏิรูปประเทศ เพื่อนำประเทศออกจากวิกฤต ด้าน การเมือง สังคม เศรษฐกิจ และการต่างประเทศ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้า วรรคสอง ที่ได้บัญญัติไว้ว่า เมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ นี้บังคับแก่กรณีใด ให้กระทำการนั้นหรือวินิจฉัยกรณีนั้น ไปตามประเพณีการปกครองประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ข้าพเจ้ามิได้มีเจตนาล่วงเกินกฎหมายหรือหน่วยงานใด ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายบังคมทูล ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างที่สุดมิได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายนพธวัฒน์ รุ่นประพันธ์ ขอถวายฎีกาวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ พรรคประชาชนได้ประกาศส่งผู้สมัครเป็นที่เรียบร้อยนะครับในเขตกรุงเทพมหานคร นะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏว่าทางปปส.หรือศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติเนี่ยได้รับข้อมูลว่ามีบุคคลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด มีการฟอกเงินเกี่ยวข้องกับ บัญชีม้ากว่าห้าสิบบัญชีนะครับเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มีเงินหมุนเวียนกว่า สองหมื่น ล้านบาท จึงนำกำลัง นะครับเข้าทำการตรวจค้นและขอหมายจับศาลเข้าทำการจับกลุ่ม พรรคประชาชนหลังจากเกิดเหตุลักษณะดังกล่าวก็ออกมาแถลง นะครับ ในกรณีการต่อต้าน ทุนเทานะ ไม่เอาทุนเทา ปรากฏว่าตอนนี้โดนจับพอโดนจับเสร็จเรียบร้อยนะก็เปลี่ยนตัวผู้สมัคร จากนั้นก็จะส่งเท่าพิภพ นะไปทำการลงแทน นอกจากส่งเท่าพิภพไปลงแทนแล้วนะครับซึ่งก็โดนคดีอยู่ด้วยเนี่ยนะฮะเรื่อง สี่สิบสี่ สส เรื่องล้มล้างการปกครอง นะครับในกรณี พรรค ก้าวไกลนะครับที่โดนยุบไปแล้ว ก็โดนด้วยอยู่ ในกระบวนการรอการพิจารณา นะครับในประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็ปรากฏว่ารอบนี้ออกมาแถลงแก้ตัวไม่ได้มีการตรวจสอบขอโทษประชาชน นะฮะหมายจับออกทีหลัง พรรคไม่ต้องรับผิดชอบใดๆ ก็ถ้าไปดูย้อนหนัง ก็ไม่ใช่คนแรก ไม่ใช่คนที่สอง ไม่ใช่คนที่สาม ไม่ใช่คนที่สี่ไม่ใช่คนที่ห้า และก็ไม่ใช่คนที่หก นะครับที่โดนแบบนี้ เนี่ย ก็ต่อต้านทุนเทา นะฮะ สุดท้าย มีเทาไม่มีเราสุดท้ายมีทั้งเทามีทั้งเรา เอาไงกันต่อ นะครับ สิ่งนี้เราคงเห็นนะ แต่ในทางกลับกันในระหว่างที่เรากำลังเห็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นทุนเทาไม่ว่าจะเป็นทุนดำไม่ว่าจะเป็นส้มไม่ว่าจะเป็นแดงปรากฏว่ามีการไปลื้อป้ายกัน ฝั่งส้มก็ไปลื้อป้ายเสื้อแดงก็มีการแจ้งจับกันกลางกรุงเทพมหานครอีกเหมือนกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ กระแส feedback กลับมาแรงมาก นะครับ กลับมาแรงมากซึ่งตอนนี้เนี่ย ทางสำนักข่าว Vihoknews นะครับกำลังทำโพลว่าประชาชนเห็นด้วยไหม ในเรื่องของนายกพระราชทาน นะครับ ซึ่ง จาก feedback จากประชาชนเริ่มมีการออกมาเคลื่อนไหว นะครับ ถวายฎีกา ขอนายกพระราชทานเนี่ย นะครับกระแสแรงมากต้องยอมรับนะครับ แต่พฤติกรรม และการกระทำของนักการเมืองเนี่ยเป็นตัวผลัก นะครับเป็นตัวผลักเป็นตัวดัน ทำให้กระแสเนี่ย มีความเป็นไปได้สูง ประกอบกับสงครามที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ นะครับก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองอย่างมากในช่วงเวลานี้ การที่มีพรรคส้ม ออกมาเคลื่อนไหว นะครับแล้วปรากฏว่าจะไปลงสมัครและโดนเนี่ยจริงๆแล้วถ้าสมัครไปแล้วเนี่ย จะไปถอนมันถอนไม่ได้นะ ตามรัฐธรรมนูญมันถอนไม่ได้นะเขียนเจตนารมณ์ผู้ของผู้เขียนรัฐธรรมนูญเนี่ย ถอนไม่ได้ถ้าไม่สมัครก็รอดไปแต่ถ้าสมัครไปแล้วเนี่ยถอนไม่ได้ นะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจปรากฏว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย นะครับได้มีการ ถูก ฟ้อง โดยสวสำรอง การฟ้องของสวสำรองเนี่ยเพื่อมีการเอาผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดโดยฟ้องศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ขออภัยฮะศาลอาญาทุจริต นะไปฟ้องศาลอาญาทุจริตเพื่อมีการเอาผิด กับคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกตเนี่ย ต้องชี้แจงต่อศาลคือศาลสั่งให้ชี้แจงภายในระยะเวลา ไม่เกินวันที่ยี่สิบสาม มกราคม นะครับและศาลจะตัดสินวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคม ซึ่งศาลอาญาทุจริตเนี่ยเป็นศาลแบบไต่สวนศาลสามารถเรียกสำนวนคดี นะครับเรียกพยานหลักฐานได้ ต่างจากศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกา นะครับหรือศาลอาญาปกติ นะครับ ปรากฏว่า ศาลสั่งให้ตำรวจ ชี้แจงเหมือนกัน ว่าทำไม กกต.ปล่อยให้เรื่องของสวเนี่ยนะครับที่มีการโกงสวกันอย่างมหาศาลเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วข้ามกี่สองปีมาแล้วเนี่ย เพิกเฉย นะครับ สมชัยอดีตเลขากกต.เนี่ย เขาก็มีการ ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเนี่ย บอกว่ากรณีเนี้ย เป็นการกระทำความผิดของกกต.ชุดที่แล้ว ซึ่งกกต.ชุดที่แล้วที่มีเจ็ดคนเนี่ย มันเหลือรอดมาพอหมดอายุไปทั้งหมดห้าคนเหลือมาเนี่ยสองคน นะฮะนั่นหมายความว่า ถ้าศาลตัดสินขึ้นมา การเลือกตั้งก็จะไม่ผลกระทบอะไรกกต.ก็จะไม่มีผลกระทบอะไรก็โดนก็โดนแค่สองคนกันเอง นะ หุ้นส่วนฮะผมเรียนหุ้นส่วนนะ ศาลเนี่ย ได้ขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งชุดปัจจุบันชี้แจง ไม่ใช่ชุดที่แล้วชี้แจง นะครับ และการกระทำความผิดเนี่ยถ้าสมมติผิดเนี่ยมันทำผิดตั้งแต่ชุดที่แล้วข้ามมาจนถึงชุดปัจจุบัน ถ้าผิด สมมุตินะถ้าผิดก็ต้องผิดทั้งสองคณะงานเนี่ย ต้องมีคนรับผิดเนี่ยอย่างน้อย สิบ สิบ สิบสองคน โดยประมาณ เพราะชุดที่แล้วมีห้าชุดนี้มีห้าแล้วมีคนเก่าอีกสองก็รวมแล้วก็ สิบสองคนต้องรับผิดชอบ ไม่ได้หมายความว่ากกต.ชุดที่แล้วผิดชุดนี้ไม่ผิดนะ ก็ชุดนี้มันก็ยังไม่ยอมส่งฟ้องเลย นะฮะ แล้วก็เป็นประเด็นมายาวนาน บางคนที่มาทีหลังอาจจะบอกว่าเอ้ย เหมือนเดี๋ยวมามาไม่ทัน นะฮะไม่ทันพิจารณาแต่เข้าดำรงตำแหน่งแล้วก็ยังไม่ดำเนินการ ศาลให้กกต.ชุดปัจจุบันเป็นผู้ดำเนินการชี้แจงสิบข้อ แม้เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ชี้แจง ไม่ถูกก็ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง นะครับประกอบกับช่วงนี้ กำลังใกล้มีการเลือกตั้ง สิ่งที่ตามมาก็คือว่า สงครามก็ยังไม่หยุด ถึงแม้หยุดยิงกับเขมรเป็นการชั่วคราวแต่เขมรก็ไม่หยุดยังการยั่วยุ นะครับจนเป็นที่มาของการจะส่งตัวประกันคืนเนี่ย สิบแปดคนก็ยุติไป นั่นหมายความว่าสงคราม ยาว เขมรยังไปลากฝรั่งเศสมาอีก ไป เอาอาวุธจากเบลารุสซื้อมาอีกต่างหากเอามาจากฝั่งรัสเซีย ทำให้เรื่องของการเลือกตั้ง นะครับไม่ว่าจะเป็นการกระทำความผิดของนักการเมือง สันดอนของนักการเมืองพฤติกรรมของนักการเมือง เรื่องของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่จะต้องมีการเอาผิดทั้งกกตชุดเก่า และกกตชุดใหม่ อาจจะลามไปถึงสวที่ดำรงตำแหน่งอยู่ณปัจจุบัน ซึ่งศาลมีอำนาจ นะครับที่จะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่และเอาผิดทั้งหมดได้ร่วมกันกระทำความผิด นะครับ ได้เหมือนกันนะโทษเท่ากัน นะครับถ้าโดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดถ้ามีความผิดจริง นะครับแล้วก็สงครามที่กำลังเกิดสามปัจจัยที่กำลังเกิดตอนนี้ กำลังเร่ง ปฏิกิริยาให้เกิดนายกพระราชทาน นะครับ ตอนนี้คนกำลังเบื่อหน่ายนักการเมือง เบื่อหน่ายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ทุกคนเห็นด้วยเห็นด้วยไปจะโนโหวตกันอย่างเดียวเนี่ย นะถ้าใครจะโนโหวตอย่าโนโหวตให้เสียเวลา นะครับ ร่วมกันถวายฎีกา นะครับขอนายกพระราชทานจะได้ผลมากกว่านะครับไอ้พฤติกรรมการกระทำของนักการเมืองเนี่ย เป็นสิ่งที่เราเห็นทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็ถวายฎีกาต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่ง ไม่ต้องถวายคืนพระราชอำนาจเพราะรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เขียนพระราชอำนาจของพระเจ้าอยู่หัวอยู่ในรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ